สวัสดีครับ เอฟ ซี ห้าร้อยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันอีกแล้วครับเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ โดยจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆนิเคอิฮังเซ็งจีนเนาะรวมไปถึงหุ้นสามรัฐดาวโจนส์นะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อีกไม่กี่วันก็รัฐไทยแล้วนะครับอ้าวเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับคนที่รอรัฐไทยก็ รอต่อไปนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นสัจธรรมที่ต้องยอมรับให้ได้นะครับ ไม่มีใครเก่ง เป๊ะๆทุกวันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรเจาะพิฆาตของเราก็พาเดินทางมาปีกว่านะครับยังไม่มีวันหลุดเนาะอ้าว บางคนบอกก็ใช่ที่วางซะเป็นเต็มตับเลยเอ้าก็อธิบายหลายรอบแล้วนะครับ นะเอ้า มาดูแนวทางกันสรุปแนวทางวันที่ยี่สิบห้ากันครับ หวยวันจันทร์เป็นไงบ้างทั้งฮานอยและลาวนะครับ เฉพาะกิจครับบนมาสองสี่หนึ่งล่างมาอะไรครับเก้าเก้าแม่ ไม่เจาะครับอันนี้แม่เจาะอยู่สามตัวเองเนาะสี่ตัว ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สามแม่มาเก้าเก้า สายรูดครับเก้า มาจ้ะไปเก้าเก้าเนาะอ้าว ก็เห็นกระปังไปครับสูตรเจาะให้กันสี่หนึ่งครับมาแล้วครับสี่หนึ่งตรงๆจ้ะ ก็เห็นกระปังไปครับ ฮานอยพิเศษครับบนมาสองหกสอง ล่างมาอะไรหนึ่งสอง หนึ่งสองมาตัวเจาะ นะครับตรงๆเลยนะครับหนึ่งสอง ส่วนหกสอง ก็มาตัวเจาะตรงๆหกสองชุดนอกตารางเนาะ จุดกันนอกตารางให้นะครับ พิเศษก็เห่งปังบนล่างไปนะครับแม่ท้ายที่สุดแล้วแม่ แอดมิน เชียร์รอบนี้มากๆเลยเนาะโอ้โหรอบนี้เชียร์น้อย ปังน้อย <laughs> อ่ะ ฮานอยปกติครับบนมาสามหกแปดล่างมาห้าศูนย์นะครับ สามหกแปด ห้าศูนย์นะครับ แปดมาศูนย์มาเนาะ บนล่างเลยปกตินะครับเด่นมาบนล่างเลยนะครับ ห้าศูนย์ไม่เจาะก็หลุดไปนะครับ ส่วนหกแปดมาตัวตรงๆตัวเน้นให้เนาะ จริงๆรอบนี้นะแอด แอดมั่นใจว่าแปดสิบจะมานะถึงให้แปดสิบไว้ มันดันมาหกแปดนะเนี่ยอืมเอ้า ยังไงก็ เตรียมแต่พออาระวัง <laughs> ยังไงก็ตามแต่พอดีโทษที แหมหลุดอีกละ ปิดท้ายครับฮานอย วี พี ครับล่างมาสายเบิ้ลครับสามหนึ่งหนึ่ง อ่าบนมาสามหนึ่งหนึ่ง ล่างมาศูนย์สอง ศูนย์สองแอดให้ในรอบนี้ในกลุ่มแอดให้ในรอบปกติเนาะศูนย์สอง มันตกมา วี ไอ พี เหลือใจเด้อ้าว ครับศูนย์สองมาตัวตรงตัวเน้นนะครับหนึ่งหนึ่งก็มา ตัวเบิ้ลตัวชอบบอกไว้เลยเนาะอ้าวเฮงปังไป นะครับสีน้อยสูตรเจาะก็ เด่นเข้ารัวๆนะครับแล้วก็สุดเจาะของเราก็เข้ารัวๆเหมือนกันครับสี่หนึ่งหนึ่ง สองหกสอง หกแปดหนึ่งหนึ่งและศูนย์สองเฮงปังกันไปครับสำหรับสูตรเจาะพิฆาตสีน้อยปิดท้ายด้วยลาวพัฒนาครับ แหมมีตกใจนิดนึงลืม ลาวพัฒนาก็หลุดไปวันนี้เนาะสี่สี่หนึ่งหกนะครับแหมให้ห้าห้าวิ่งลูดวาซาน <laughs> อ่ะแต่ในตารางหนึ่งหกมาตัวตรงเนาะลาวพัฒนาก็อ้าวแก้มือใหม่วันพุธนะจ๊ะต้องขออภัยสำหรับลาวพัฒนาครับ มาดูแนวทางของ วันที่ ยี่สิบหก กันนะครับวันอังคารที่ยี่สิบหก แนวทางจะเป็นยังไงมาดูกันครับ เลขคำนวณสูตรวางให้จับได้วินได้เหมือนเดิมนะครับเด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับ ให้สองละไม่ให้สามละมีคน บอกว่ามันเยอะเกิน <laughs> เบิ้ลมันไม่ต้องกลับอยู่แล้วนะครับอ่า เด่นรอบก็ติ๊กให้นี่อ่าเด่นรอบก็วางให้เช่นเคยครับเด่นรอบจับได้วินได้สองตัวสามตัวมาทุกวันนะครับสองตัวมาร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวที่ชื่นชอบสุดตัวเจาะนะครับตัวที่ชื่นชอบตัวที่มีแนวโน้มที่เจาะที่เน้นก็ติ๊กให้เน้นให้เนาะ ยังไงก็ลองดูครับว่า มันจะเฮงจะปัง อีกไหมนะครับสำหรับในรอบวันที่ยี่สิบหกนี้ นะ ก็ลองดูครับยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านเทียบกับเจ้าอื่นๆดูว่าแนวทางเราเป็นยังไงของเจ้าอื่นเป็นยังไงมันเวทกันแล้วมันเอ้ยพอไปได้ก็ ฟันลงไปเลยตัวนั้นเลือกไปเลยนะครับตามเด่นเนาะอ้าวลองดูครับ ส่วนในกลุ่มก็จะมีนอกตารางให้อีกหนึ่งชุดนะครับในกลุ่มของเราแล้วก็ ถ้าแอดไม่ติดภารกิจอะไรก็จะมา ชวนไขว้เขวต่อ <laughs> ไม่ได้พาชวนแทงนะมาชวนให้ไขว้เขวใช่ไหมหลายคนพูดอย่างนั้นอ้าวขำๆนะครับก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินครับขอให้ปังๆเหมือนทุกๆวันนะครับ เอฟ ซี เมื่อรอบเมื่อวานก็ดีใจกับหลานแจงเนาะหนึ่งหนึ่งแทงผิดแทงซ้ำสองบินก็ได้สองบินเนาะอ้าวดีใจด้วยนะครับ เฮงๆปังๆครับสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ